นะจากที่ผมศึกษามาก็คือ ช่างเจียจานไม่เรียบ ช่างเจียจานไม่ตรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วร้อยแปดพันเก้าสรุปแล้วที่ผมศึกษามาคือ พิน คาลิเปอร์ มันต้องลื่นเสมอนะ ตัวบนลื่นนะ อยู่ตัวล่าง เรียบร้อย แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลย พินตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ส่งคาลิเปอร์ให้ขยับได้ ทีนี้พินตัวนี้ตาย เท่ากับว่าผ้าเบรกเนี่ย ไอ้ปั๊มคาลิเปอร์เนี่ย มันดัน มันดัน มันก็ดันข้างเดียว แต่ไอเนี่ย มันไม่ขยับ เนี่ย พินคาลิเปอร์เนี่ย ดังนั้นพินคาลิเปอร์เนี่ยตรงนี้ต้องสะอาด นั่นหมายถึงว่า เนี่ยทำไมผ้าเบรกผมเป็นอย่างนี้ เนี่ย ตรวจสอบรถคุณเองด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า